คือผมนายสมหมายรัตนาพรกุล ข้าราชการชมรมข้าราชการบำนาญอำเภอบ้านไผ่ และก็สโมสรลูกเสือขอนแก่นเขต 2 ชีวิตพ่อครูสมชายมีแต่ให้ไม่รู้จบ รักเคารพพ่อครูสมชายด้วยดวงใจไม่ห่างหาย กราบวันทาพระคุณพ่อด้วยอาลัย ทั้งกายใจเคารพพ่อครูสมชายด้วยผูกพัน เรือทองทะล่องนาวาทะ จอดเทียบท่าวัดมงคลหลวง มารับพ่อครูสมชาย เขตต์สุพรรณ กลับทิพย์วิมาน สู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พฤษภกาสร อีกกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่ห์คง สำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวาย มลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา อนิจจังสังขารนั้นไม่เที่ยง เป็นแต่เพียงสิ่งสมมติสุดวิสัย เมื่อมีเกิดก็ย่อมมีวันดับไป แม้นอาลัยใจจะขาดมิอาจคืน ทั้งที่ยังแสนรักห่วงหนักหนา แต่โรคามายื้อหยุดสุดจะฝืน เมื่อถึงวัน